สวัสดีครับ สำหรับ พวกที่เล่น เฮเด แล้วปรากฏว่ามีปัญหาในการย้ายเครื่อง หรือว่าต้องการย้ายเครื่องเล่น หรือว่ามีเครื่องสองเครื่อง มันมีวิธีการ ตั้งค่าหรือ การเปลี่ยนเครื่องเล่น ได้ดังนี้นะครับ ปกติเราก็ต้องการโหลดเกม เฮเด ลงมาในเครื่องก่อน มีข้อแม้นะครับว่า เครื่องที่โหลดเกมมา อ่าจะต้องเชื่อมต่อกับ Facebook ตัวเดิมถึงจะได้เวลเดิมนะครับ ตอนนี้ก็ต้องรอสักพักนึงก่อน เพื่อทำการ ทำตามขั้นตอนเล็กๆน้อยๆไปเรื่อยๆถ้าเราจะลัดวิธีการเชื่อม Facebook เลยเราก็ คลิกทางด้านซ้ายมือของ จอภาพนะครับ เป็นการตั้งค่า อาจจะนี้ผมปรับแสงหน่อยเพราะเอิญ ว่ามันมืดไปหน่อยหน้าจอ อ่าแจ้งขึ้นมาหน่อยแล้วครับ บังเอิญผมใช้ คอมพิวเตอร์เป็นการทดสอบนะครับ มันจึงต้อง มองไม่เห็นทางด้านซ้าย ต้องยกขึ้นให้เห็นสักหน่อย คลิกทางด้านบนนะครับ เห็นไหมเครื่องหมายตันตั้งค่า คลิกเข้าไป นี่ก่อนนะครับ ตอนนี้ต้องรอแป๊บหนึ่ง คลิกเข้าไปเห็นไหมครับ จะมีช่อง pop-up ขึ้นมาให้เรา เอ่อเลือกที่จะ sync ในที่นี้ส่วนมากคนเราจะ sync กับ Facebook นะครับ ท่านก็คลิกเข้าไปเลยที่ Facebook ปุ๊บ เนี่ยครับ sync นะครับ จะรอพักหนึ่งจะมี pop-up ให้เราเลือก เนี่ยหน้าต่างนี้นะครับ ถ้าท่านต้องการที่จะเล่นเวลเก่าของท่านนะครับ ท่านเห็นตรงเมาส์ไหมครับเนี่ยครับเวลสามสิบหกของเก่าของผมเป็นเวลสามสิบหกนะครับ อันเนี้ยเราโหลดขึ้นมาใหม่เราจะเริ่มเวลหนึ่งแต่ตอนเนี้ยเราต้องการเล่นเวลที่สามสิบหกเราต้องคลิกตรงคำว่า Yes Load Game ถ้าเราต้องการเล่นเกมหนึ่งเราก็คลิก No Keep Current Game นะครับ ตอนนี้เราจะเลือกการโหลดเกมเก่าคือเวลเก่าเวลที่สามสิบหกนะครับ ท่านจะคลิก yes เลยครับ yes load game มันจะมี pop up ขึ้นมาให้เราพิมพ์คำว่า confirm นะครับ ก็คืออของเก่าเรานะครับ เห็นไหมครับเนี่ยครับตรงเมาส์ท่านจะเห็นเมาส์ไหมเลยเนี่ยพิมพ์คำนี้ confirm คำนี้เข้าไปนะครับ เป็นภาษาอังกฤษตัวใหญ่พิมพ์ให้เหมือนนี่เลยนะครับ F I R M ถ้าท่านพิมพ์ถูกนะครับ เครื่องหมายถูกสีเขียวจะขึ้นให้ท่านติ๊ก ถ้าท่านพิมพ์ไม่ถูก เครื่องหมายสีเขียวจะไม่ขึ้นให้ท่านติ๊กนะครับ แล้วท่านก็เอาเมาส์ไปคลิกเลยครับ ติ๊กเลยครับ อ่า ติ๊กเสร็จปุ๊บท่านก็รอโหลดสักพักหนึ่งครับ มันจะโหลดเวลเก่ามาเลยเห็นไหมครับ ท่านดูนะครับเวลสามสิบหกขึ้นมาแล้วเห็นไหมครับ นี่คือการ confirm ของเวลเก่าที่ท่านต้องการเล่น เฮเด เวลเก่าจากการย้ายเครื่องอื่น มาเล่นเครื่องใหม่ หรือว่าการลบเกมไปแล้วแล้วโหลดเกมใหม่ ท่านจะเวลก็ทำวิธีนี้เหมือนกันนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ